สวัสดีครับนั่นนะคลิปนี้เราจะมาแกะรอกไดว่าซีเรียนกันนะครับ ตัวนี้ เป็นรอกรุ่นใหม่เลยนะครับปี 2021 นี่เองนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะตัวนี้นะเป็นซีเรียนนะครับ สภาพมันยังสวยอยู่นะนะอาจจะงงเฮ้ย แล้วเจ้าของรอกเขาส่งมาทำอะไรวะมาล้างอะไรวะดูดิสะอาดเลยนะไม่สกปรกเลยนะนี่ เดี๋ยวปรับไฟแป๊บนึง เดี๋ยวปรับไฟแป๊บนึงนะ ปรับไฟแป๊บนึง นี่เห็นไหม <laughs> ไม่สกปรกเลยนะ Zillion ตัวนี้ Make in Japan นะครับ เป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้ก็ผมก็นั่งหมุนๆจับๆดูนะครับเจ้าของแจ้งมาว่ามีความรู้สึกขึ้นมือนะครับผมก็ เอ๊ะมันรุ่นใหม่มันขึ้นมืออะไร มันจะมาขึ้นมืออะไรนะฮะผมก็หมุนดู มีความรู้สึก แล้วก็หายไป มีความรู้สึกตรงเนี้ย เนี่ยแล้วก็หายละหายนะหายไปเงียบ ตรงนี้ก็รู้สึกกรึบหนึ่งอ่ะ กรึบหนึ่งอ่ะตรงเนี้ย หมุนหมุนหนึ่งหมุนมาบรรจบรอบนะรู้สึกเนี่ยหมุนมาบรรจบรอบรู้สึก มันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันนะว่ามันเป็นอะไรนะ อันนี้ หนึ่งรอบแล้วมีความรู้สึกเนี่ยผมสันนิษฐานไว้ก่อนนะอาจจะมีเศษอะไรจาระบีหรืออะไรแข็งๆอะไรแบบไปขัดอยู่ในฟันเฟืองของเฟืองไดนะครับ ไม่ใช่เฟืองพีเนียนนะครับถ้าเฟืองพีเนียน มีความรู้สึกที่เฟืองพีเนียนเนี่ย เราจะหมุนเนี่ยมันจะรู้สึกกรึบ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 เลยนะเพราะว่าหมุนแขนหนึ่งรอบเนี่ยเฟืองพีเนียนมันหมุนไปเท่าไหร่ตัวนี้รอบ7ใช่ไหม ตัวนี้รอบ7ใช่ป่ะเดี๋ยวนะ รอบ7นะเราหมุนแขนหนึ่งรอบเนี่ยถ้าเฟืองพีเนียนมีความรู้สึกนะมันเราจะรู้สึก7ครั้งเลยนะ เนี่ย7ครั้งเลยนะ แต่อันนี้เรารู้สึก1ครั้งกรึบเนี่ยกรึบเนี่ยแสดงว่าเป็นเฟืองไดเฟืองตัวใหญ่นี่นะครับก็เดี๋ยวมาแกะวิจัยพร้อมกันนะผมก็เพิ่งแกะ Zillion ปี 2021 ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะใครมีรุ่นนี้อยู่อยากดู ขั้นตอนการแกะอยากดูภายในระบบยังไงเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะค่อยๆทำนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะพยายามจะทำให้มันละเอียดที่สุดไม่ตัดต่ออะไรเลยนะครับไม่ตัดอะไรเลยนะครับพยายามลื้อๆไปไม่ตัดอะไรเลยนะมันก็จะยาวๆหน่อยนะก็อยากดูก็ใครดูตรงไหนไม่อยากดูตรงไหนก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับไปดูตรงที่น่าสนใจกันเอานะครับ ก็มาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้เจ้าของรอกก็ บอกให้ผมแกะให้ดูทำคลิปให้ดูเลยนะครับก็โอเคคนที่เป็นเจ้าของก็จะได้รู้ไปพร้อมกันกับผมเลยนะว่า รอกของน้า มันเป็นอะไรนะซื้อมาใหม่ๆนะ เอา ไดว่ารุ่นใหม่ๆนี่จะเปิดแบบนี้แล้วนะฮะเปิดแบบ Shimano แล้วนะครับง่ายดีนะครับเป็นสวิตช์เป็นอะไรนะเขาเรียกตัวเปิดปิดตรงนี้นะเปิดฝานะง่ายนะครับแต่ก่อน มันต้องหมุนเนาะหมุนน็อต อันนี้ไม่ต้องละ เปิดแล้วก็ดึงตรงๆเลย เพราะผมเล็บสั้นนะก็เลยดึงยากหน่อย อ่ะนี่ พวกนี้ไม่เป็นอะไรนะความลื่นของ spool ระยะของลูกปืนตีเหยื่อเนี่ยปกติ พอตีไปแล้วกอกลับมานะเขาบอกว่า ยิ่งจะรู้สึก รุนแรงขึ้นกว่าตอนหมุนแขนเปล่าๆแบบที่ผมหมุนเมื่อกี้นะตอนมีเหยื่อน้ำหนักเหยื่อด้วยจะรู้สึกนะจะรู้สึกหนัก จะรู้สึกแรงกว่าหมุนแขนเปล่าๆแบบเมื่อกี้ เฮ้ย spool เมื่อกี้มีอะไรแวบๆแผ่นอะไรดำๆนี่ ไม่เคยเห็นนะในไดว่านะเพิ่งเคยเห็นตัวนี้นะ แผ่นอะไรวะเนี่ยวิจัยไปดิวิจัยก่อนขอความรู้หน่อยนะให้ความรู้หน่อย เป็นแผ่นยางนะ เป็นแผ่นยางดำๆแล้วก็ใต้ยางมีสปริงนะมันกดเด้งอย่างนี้ได้มันเด้งอย่างนี้แหละ อ่ะแผ่นแบบนี้นะให้ผมสันนิษฐานนะเขาทำมาเพื่อ อะไรนะเพื่อผมคิดของผมเองนะถูกผิดก็ไม่รู้นะคิดว่า กันจระบีเข้าไปใน spool นะครับเข้าไปในลูกปืนนะครับ จระบีในภายในเนี่ยจากเฟืองพวกเนี้ยเฟืองพิเนียนเนี่ยใช้ไปนานๆมันอาจจะมีจระบีอะไรนะ ไหลออกมา ที่แกน อะไรพวกนี้แล้วมันก็จะมาอยู่ในลูกปืนเนี่ยทำให้หนืดนะลูกปืนนี่ ก็ ถ้ามันมีจระบีมาให้เยอะมันก็หนืดทำให้ตีไม่ออกนะตีไม่พุ่งนะครับก็เขาน่าจะทำมาไว้ป้องกันจระบีนะ จะกันน้ำกันอะไรผมว่าไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นกันจระบีมาโดนลูกปืนนะ นี่ ก็ดีนะผมว่าก็ดีอ่ะ ได้ว่าพัฒนามานะครับ นิดหน่อยก็ดีนะครับ รุ่นเก่าๆใครอยากทำแบบนี้ก็ไปตัดยางถอดแกนสลักตัวนี้ตัดยางแล้วก็ หาสปริงตัวเล็ก มาใส่ ก็ได้นะทำแบบนี้ก็ได้นะกันจระบีนะอ่ะก็ใครอยาก ทำนะก็ลองไปทำได้นะแบบนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะแค่ถอดสลักนี้ออกหาแผ่นยางกลมๆมานะ เป็นยางนะตัวนี้นะดำๆเนี่ย กันจระบีใส่ลูกปืนแน่ๆเลยนะ ต่อไป ตัวนี้หมุนซ้ายใช่ไหมถอดทางนี้ พวกถอดแขนอะไรนี่ ใครอยากกดข้ามไปดูก็กดได้เลยนะครับเดี๋ยวผม จะถอดมันไปเรื่อยๆจะไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะ รุ่นใหม่ๆเป็นน็อตหกเหลี่ยมหมดแล้วนะครับ ไม่ใช่หัวสี่แฉกแล้วไม่ใช่หัวแบนแล้วนะเป็นหกเหลี่ยมหมดแล้วนะ เดี๋ยวทำพิถีพิถันหน่อยนะครับ เพราะว่าลอกรุ่นใหม่อยู่ ตัวแรกเหมือนกันนะที่ผมแกะนะตัวนี้นะ นี่มันมีน็อต หัวแบนนะปากแบนนะ โหแน่นมากนะน็อตตัวนี้นะจะนะคนไหนจะใช้ไขควงก็ควรจะใช้ไขควงที่ดีๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวหัวน็อตมันจะเสีย น็อตตัวนี้แน่นนะครับ ออกมาแล้ว มาดูไปพร้อมกัน โอ้ไม่มีที่จับตรงไหนเลยลื่น ลื่น โอเค ลุ้นเดี๋ยวขยับไฟให้ เติร์ดเติร์ด อะไรมันจะเสียง่ายเสียดายขนาดนั้น อีหยังวะ สวยๆเลย อะไรแล้วเฟืองมันเป็นอะไร เจอไหมนะ เจอจุดเสียไหม โอ้ตอนนี้ต้องดูกันนานๆนะเดี๋ยวเอาสปริงออกก่อนนะเดี๋ยวหล่นหาย ไม่มีความรู้สึกเลยทีนี้ เฟืองก็สวยอ่ะ ผมจะยังไม่ทันดึงออกมาเดี๋ยวขอวิจัยดูก่อนนะ ดึงออกมาเดี๋ยวมันจะไม่เจออะไรเสียเดี๋ยวขอดูนานๆหน่อย ไม่มีเฟืองตัวไหนบิ่นไม่มีอะไรเข้าไปขัดเฟืองเลยนะ เดี๋ยวดูเฟืองพิเนียนดิ สวยอ่ะ เอ๊ หรือที่เฟืองพลาสติกมีอะไรไปขัดหรือเปล่า ลองช่วยกันดูหน่อยครับเฟืองข้างล่างนะเฟืองพลาสติกขาวๆนี่นะ เฮ้ย จังหวะนี้รู้สึก นี่รู้สึกตรงนี้ อะไรอ่ะ ไม่เจออะไรเลยนะแต่รู้สึกแผ่วๆ นี่ตรงนี้รู้สึก อะไรมันขบกันตรงไหน สรุปผมหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมต้องรื้อออกมาเลยแหละ ทุกชิ้นส่วนแล้วก็มาล้างประกอบใหม่นะครับ ไม่เจอว่ามันเสียอะไรนะครับ เฟืองไม่เสียนะ แบบนี้เฟืองไม่เสียนะ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวต้องลองล้างประกอบดูใหม่ก่อน สวยอะ มันไม่มีอะไรเสีย อ่ะ คงต้องรื้อแหละ แล้วก็มาประกอบใหม่ล้างใส่จระบีใหม่นะ เฟืองยังสวย อ่ะ ภายในก็แบบนี้นะฮะ อะไรดำๆนี่ ดำได้ไงวะ มาอยู่ตรงนี้ อ่ะ ก็ คงต้อง รื้อล้างใหม่นะครับ ไม่เจอสาเหตุ นะครับ ไม่เจอสาเหตุนะครับ นี่ ไอ้น็อตตัวนี้นะ น็อตปราบเซียนเลยนะ เนี่ยไขควงที่ผมใช้นะ ใช้แล้วหัวไม่รูดนะ ผมจะแนะนำนะครับ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อวีเลตนะฮะ วีเลตนี่ วีเลตนะครับอันนี้เบอร์ P0 นี่คือเบอร์0นะ คูณ75นี่คือความยาว75นะเบอร์0นะส่วนตัวที่ผมขันเมื่อกี้นะเป็นเบอร์1นะอันเนี้ย P1 นะ หามาติดไว้ใช้กันนะครับสำหรับใครที่ ซื้อรอกไดว่ามาล้างเองอะไรนะครับตัวนี้นะครับแข็งแรงหัวแข็งนะครับน็อตไม่รูดไม่เสียเห็นไหมออกง่ายเลยเห็นไหมเนี่ยน็อตปราบเซียนนะถ้าไขควงดีนะมันไม่แน่นหรอกแต่ถ้าไขควงไม่ดีนะมันจะเหมือนโคตรแน่นเลย ก็ฝากไว้นะครับเผื่อใคร ที่มีปัญหากับไอ้น็อต2ตัวนี้นะฮะน็อตเสานี่นะ เดี๋ยวผมก็จะรื้อล้างนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวจะรื้อเป็นชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เจออะไรนะครับ เดี๋ยว ถ้าหายยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรื้อให้ดูเลยดีกว่านะ เดี๋ยวรื้อให้ดูเลยดีกว่า เผื่อเจ้าของรอก อยากชมนะครับ หรือละเอียดเลยนะตัวนี้นะ ไดว่ารุ่นใหม่ๆนะครับไอตัวนี้จะไม่มีเป็นเหมือนปอกเหมือนเก่าๆแล้วนะครับ ไอตัว เขาควายนะครับตัวล็อกเขาควายจะเป็นแค่แกนเหล็กนะครับ เราต้องเอายางโอลิงออกก่อนนะครับถึงจะเอาแกนเหล็กตรงนี้ออกมาได้นะครับ แกนเหล็กเห็นไหม เดี๋ยวดูนะ นี่ เราต้องเอายางโอลิงออกมาอย่างนี้ นี่มันมีโอลิงอยู่ตัวหนึ่งนะรัดไว้นะ แล้วก็เอาอย่างนี้ออกมาปึ๊บ เคาะมาก็หลุดแล้ว มีแผ่นชิมตัวหนึ่งนะระวังนะนี่มีแผ่นชิมด้วย โอเคทีนี้ เราจะไม่ดึงเฟืองฝั่งนี้ออกนะครับเราจะถอดปินล็อกตรงนี้นะฝั่งนี้นะบางคนไม่รู้เห็นปินล็อกตรงนี้นะหรือเอาแผ่น ปินล็อกเอานี่ออกมายุ่งยากนะครับ เราจะมาพลิกมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะไขควงผมมันใหญ่ไป อ่ะโอเค อ่ะเนี่ย เราจะมาดึงฝั่งนี้นะครับออกมันจะ ง่ายกว่า นี่นะฮะ สปริงตัวนี้เราต้องงัดออกก่อนเลยนะครับเพื่อที่ป้องกัน ชิ้นส่วนต่างๆกระเด้งหายครับควรจะงัดตัวนี้ออกก่อนเลยนะครับทำงานจะได้ ไม่ต้องไประวังอะไรมันกระเด็นหายนะครับควรจะดึงออกเลยนะฮะ น็อตตัวนี้เหมือนกันนะครับ น็อตตัวนี้ที่ผมรื้ออยู่นะครับมือใหม่นะครับ ชอบทำแหวนดำๆข้างล่างตรงน็อตตรงนี้หายนะครับ มือใหม่นะมันมีแหวนนะเห็นไหมเนี่ย เราต้องระวังตรงนี้หายด้วยนะครับ แล้วมันจะมีแหวนทองแดงข้างในอีกตัวหนึ่งด้วยนะต้องระวังมันเล็กมาก นี่นะครับ ทีนี้ก็จบแล้ว ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างและประกอบไปใหม่นะครับ จะ ต้องค่อยๆเช็คดูนะครับ ตอนประกอบนะครับ เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ